ผู้ชม ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำบัคหมัด ใหญ่นะครับ ใช่ ก็เหมือนทำบัคดาบใหญ่นั่นแหละฮะ เออ แต่มันหมัดมันก็จะไกลขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอไปร่างแปลงร่างเป็นพระใหญ่ก่อนแล้วกันนะ นี่ แปลงร่างเป็นพระใหญ่เสร็จแล้วนะครับ คือ เอ่อท่านผู้ชมต้องกดให้ทันนะ ถ้ากดไม่ทันนี่คือไม่ได้นะ นี่ผมจะกดให้ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็น นี่นี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หมัดหมัดตอนอย่างนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นครับ แถมเราจะตีไกลขึ้นด้วยนะครับ เหมือนเราอยู่ในร่างพระเลยนะครับ อืม แล้ววันนี้ผมจะสอนทำบัคดาบใหญ่ด้วยนะครับสำหรับมือถือ นะครับ อืม นี่นะครับสำหรับมือถือนะ อันนี้นะ คือคือสำหรับมือถือเท่านั้นนะครับทำได้นะ เออ สำหรับมือถือนะ แล้วผม เอ่อ เดี๋ยวผมสอนทำบัคดาบ โอเค มาเราไปแปลงร่างเลย มานะคะแล้วผมสอนทำบัคดาบนะครับ ให้คุณกดตรงนี้นะครับ แล้วคุณเอานิ้วคุณนะชี้ไปที่ดาบแบบใกล้ๆเลย แล้วคุณกดแปลงร่างแล้วคุณกดไปที่ดาบให้ไวที่สุดนะครับ กดไปที่กดแปลงร่างปุ๊บคือคุณต้องกดที่ดาบให้ไวที่สุดนั่นเอง คุณจึงจะได้บัคดาบใหญ่นะครับ เฮ้ย อันนี้ผม อันนี้ผมกดไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะครับ ผมผมจะลองเอาใหม่นะ ไม่ได้อีกละ <laughs> มามา ผมเอาดีๆละ ตอนนี้ผมจะเอาดีๆละ นี่นะครับ ผมก็ได้แล้ว นี่ ผมก็ได้แล้วนะครับ ดาบใหญ่ แล้วผมก็สอนหมัดไปแล้วนะ เออ หรือว่าจะ อีกรอบ เอออีกรอบแล้วกันนะ เผื่อคนดูแบบ อืม เผื่อคนดูลืมอะไรอย่างเงี้ย เออ มาเดี๋ยวผมจะสอนทำมะ ทำหมัดใหม่นะครับ เริ่มจากแปลงร่างครับ แล้วคุณเอานิ้ว นะครับ คุณ รอชี้ไปเลยนะครับ รอชี้ตรงหมัดคุณไปเลย แล้วกดแปลงร่างนะครับ แล้วกดตรงนี้ อุ้ย อันนี้ผมไม่ได้ว่ะ อืม แล้วผมขอลองใหม่นะครับ ผมกดไม่เร็วพอไง ผมขอลองใหม่นะครับ กดแปลงร่างปุ๊บแล้วกดมาเลยครับ ไม่เร็วอีกแล้วครับ แป๊บนึง ผมขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เมื่อกี้ผมยังได้หมัดเลย คือผมจะได้แบบหมัดตีไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยนะครับ มันทำไม่ได้หรอวะท่านผู้ชม เป็นไรอะ เมื่อกี้มันยังทำได้อยู่เลยนะครับ อืม เอ่อ ไป ไปทดลองกันเอาเองแล้วกันนะ เฮ้ย นี่ไงผมได้แล้ว ผมได้แล้ว เออ นี่นี่นี่ผมได้แล้ว เห็นไหม มันจะตีไกลขึ้นนะ ซึ่งดีมาก ดีแบบดีสุดๆเลยอ่ะ อืม คือไม่ต้องใช้ผลพระมันก็ตีไกลขึ้นแล้วอ่ะ คือดีอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ อืม ฟาร์มได้แบบชิวๆเลยอ่ะ เออ นะครับ อืม ก็ ก็ไปทำตามกันได้นะ เอาไปฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ ก็คือดีอ่ะ เออ ทำหมัดให้ระยะไกลขึ้นอ่ะ ทำหมัดบั๊กอ่ะ ที่จริงหมัดมันใหญ่นะครับ นี่ ขนาดเอฟเฟกต์มันยังใหญ่เลยเห็นไหม คุณเห็นไหม อืม แปลว่าหมัดมันก็ไกลขึ้นด้วยนะครับ อืม เหมือนเราเป็นร่างพระเลย เหมือนดาบเลย ดาบ แค่ แค่ดาบมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ หมัด หมัดมันไม่ใหญ่นะ แต่ แต่เอฟเฟกต์เนี่ย คุณเห็นไหม เอฟ เอฟเฟกต์ฟ้าๆเนี่ย มัน มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค โอเคไหม โอเค ผมมาสอนทำบั๊กแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะ เป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยนะนะ ให้ผมทำต่อต่อไป ข้างหน้า ภายภาคหน้านะครับ อืม โอเค เจอกัน เจอกันนะจุ๊บ เจอกัน เจอกัน ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามด้วย โอเคไหม เป็นกำลังใจได้ดีเลย